สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ Grand Theft Auto Online ใน part ที่ เก้าสิบหก กันแล้วนะครับสำหรับใน part นี้เราก็ยังอยู่กับการแข่งรถอีกเหมือนเดิมนะครับผมอ่าแต่สำหรับสนามนี้ผมบอกเลยว่ามีดิ่งแน่นอนนะครับแต่จะเป็นดิ่งแบบไหนดิ่งแบบท้าตายหรือดิ่งแบบพระสุธานะครับ อันนี้เราต้องลุ้นกันเองเพราะว่าผมก็ไม่เคยเข้ามาเล่นเหมือนกันนะครับสำหรับสนามนี้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม โอ้โอ ว้าวว้าวว้าว no way no way เดี๋ยว <laughs> คุณพระ โอ้โห เริ่มมาก็ดิ่งเลยเหรอ โอ้โหเดี๋ยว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  มันเกิดอะไรขึ้นครับไม่ใช่ละ ต้องรีแล้วครับจังหวะนี้โอ้ โอ้โห เริ่มมานี่ดิ่งเลยเหรอ อ๋ออยู่นี่นะฮะ โอ้โห ไอเราก็ตกใจ ไม่ได้การแล้ว เราเสียเปรียบแล้วครับตอนออกตัวโอ้โหอยู่ดีๆก็ ตกลงมาจากฟากฟ้ากันเลยนะครับ อย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้โห แม่ ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วจังหวะนี้แข่งกันสี่คันนะฮะ เราจะต้องรีบแล้วเพราะว่ามีแรงโหดๆมาแข่งกับเราด้วย มี ที ยี่สิบนะครับน่าจะไม่ต่ำกว่าสองคันนะ โอเค รีบแล้วจังหวะนี้ต้องรีบแล้วฮะไม่ได้ ไม่ได้แล้วครับว้าวว้าวว้าว โอ้ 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 god ดีนะไม่ระเบิดโอ้ แหม ถ้ากองขนาดนี้ระเบิดรถเราไม่เหลือแน่นอนนะครับ โอ้ holy shit โอ้โห รู้สึกว่าพี่แกจะตามมาแล้วนะครับ ทำไมเร็วเช่นนี้ จะเร็วกันเกินไปแล้วพี่ ไม่ได้แอมผมหลอกบอกเลย ขอตัวไปก่อนนะฮะโอ้โหแล้วเรามา วิ่งอยู่บนหญ้าด้วยไง โอ้โหทำให้แบบว่า โอ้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  อืม no way no way come on come on ไปครับไปครับ เอาละเราออกมานอกหญ้าแล้ว ทีนี้แหละวิ่งฉลุยแน่นอน จี จี โว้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 โอ้โห ไปกันต่อเลยฮะโอ้โหสนามนี้ ค่อนข้างจะสนุกกันเลยนะครับ แต่จะไวอะไรเช่นนี้โอ้โห เข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเร็วเคมเร็วมากๆสำหรับสนามนี้ โอ้โห แรงสองร้อยสามสิบห้า เอารถคันนี้มาแข่งโอ้โหคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ย รถดิฟมาแข่งสนามแบบ ทางตรงแบบนี้โอ้โหชะตาขาดแล้วพี่ บอกเลยว่าไม่ทัน โอเคแต่ก็ไม่โดนน็อกรอบนะฮะ เข้าเส้นชัยทันหรือเปล่าเรียบร้อยทันด้วย โอ้โหไอที่บอกไม่ทันนี่ไม่ทันกินเขานะฮะ <laughs> โอ้โห แข่งแทบเป็นแทบตายได้มาพันหกขุนพระ เพิ่งเคยเจอสนามอะไรกันเนี่ย เอาละครับก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้เน้นเงินอยู่แล้วเราเน้นแค่ความสนุกนะครับ โอเค เอาล่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสนามหนึ่งเลยละกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่า เอาละครับเราก็มาต่อกันเลยกับสนามที่สองของวันนี้ จะเป็นสนามแบบไหน เราจะต้องดิ่งกันอีกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมโอเค มา พร้อมแล้วจ้า เลือกรถเสร็จยังพี่ ได้เวลาแล้วครับผม เอาละ มาเลย หวังว่าคงจะไม่ใช่สนามที่จะต้องดิ่งกันอีกแล้วนะ เอาละครับ ได้เวลาแล้ว มาเลย โอ้โห ทียี่สิบกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะออกตัวนะครับเราก็จะต้องกด ดับเบิลยู รัวๆนะครับ อ่าอีกคราวนี้ผมไม่ลืมแน่นอน โอเค แข่งกันสองรอบนะครับ มาดูซิว่าสนามนี้ จะโหดหินแค่ไหนนะฮะ โอ้โหโว้โว้โอ้โหคุณพระ เกือบเฟลแล้วไงเมื่อกี้นี้ ยังได้อยู่นะครับ เอาละ ว้าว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 ใจเย็นๆ สนามนี้เป็นสนามแบบไหนอย่าบอกนะว่า แข่งกันแบบธรรมดา ไม่รู้ครับผม ไม่รู้ต้องดูกันต่อไป ทียี่สิบเหรอ คิดเหรอว่าจะเอาชนะโอซิริสของผมได้ ไม่มีทางหรอก <laughs> เอาละครับตอนนี้เรายัง ขับแบบ ธรรมดากันอยู่นะฮะโอ้โหเฮ้ยเรียบร้อยเลย ไม่เอานะไม่เอานะ โอ้โห นี่มันตลาดขายกล้วยชัดๆ <laughs> โอ้โหแบบมาเป็นแผงเลยนะฮะโอ้โหว้าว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  โอ้โห ว้าว จีจี โอ้โห เมื่อสักครู่นี้ เราผ่านมาได้ยังไง ช่างเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะครับ โอ้โห เป็นยังไงเล่ารวดเดียวผ่านนะฮะอ่าสุดยอดจริงๆโอซิริสคันนี้ ว่าไงล่ะทียี่สิบเจอสนามแบบนี้นี่จอดเลยใช่ไหม เอาล่ะ ไปกันต่อครับเราจะต้องปิดฉากศึกนี้ให้เร็วที่สุด รอบที่สอง มากันแล้วครับผม ถึงจุดไคลแม็กซ์กันแล้ว มาเลยมาเลย ว้าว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 โอ้โห เกือบเกือบเมื่อกี้นี้แหมเป็นการ drift ที่แบบ สวยงามมากๆนะฮะ ถึงจะไม่ใช่รถ drift ก็เถอะ แต่ก็ยังสามารถ drift ได้นะฮะ เอาละ ไปกันต่อเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเร็วเกินนะฮะใจเย็นๆเราจะต้องใจเย็นๆ ยังผ่านไปไม่ได้อีกเหรอทียี่สิบคันนั้นโอ้โห น่าสงสารอะไรเยี่ยงนี้ เอาละครับมาดูรอบที่สองของเรากันว่า เราจะรอบเดียวผ่านหรือเปล่านะฮะ มา โอเค ไหวหรือเปล่าเบเบ้มาแล้วครับมาแล้ว ว่ายังไงที่รัก โอ้โห ช่างเป็นภาพที่ สวยบาดตาบาดใจซะเหลือเกิน เป็นยังไงล่ะ ทียี่สิบ ได้ดูวิธีการ เอาไว้ไหมเมื่อสักครู่นี้ การที่จะผ่านมาได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะ โอ้ว้าวว้าว ไปกันต่อเลย ไปเข้าเส้นชัยของเรากันดีกว่า ศึกนี้ เราอย่าทำให้มันยืดเยื้อเลย เราจบปิดฉากมันไปเลยดีกว่า เอาละครับเส้นชัยอยู่ข้างหน้า เรียบร้อย วู้ สุดยอดไปเลยนะฮะ โอ้โห สำหรับสนามนี้นี่ได้บังเกิดเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้ รอบเดียวผ่านนะฮะสุดยอดเลย ทียี่สิบ น่าจะรู้ชะตากรรมนะครับว่ายังไงก็ไม่ทันอยู่ดี เรียบร้อยแล้วจ้า ยูฟินิชที่หนึ่ง ใช้เวลาไปสามนาทีครึ่งนะฮะ มาดูสำหรับเงินสิจะได้เท่าไหร่ สามพันเก้าร้อย นะครับก็โอเค ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้น สมเหตุสมผลแล้วนะครับสำหรับสนามแบบนี้ โอ้โหดูเหมือนว่าจะได้เงินโบนัสด้วยหรือเปล่านะฮะ สี่พัน โอเคครับสำหรับ part นี้ก็คงจะต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้มาสนุกกันใหม่ใน part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีจ้า